สวัสดีครับ อยู่กับซอ บิวตี้ ดินซิ่งเนาะครับ เป็นจั่งใดครับ ผู้เฮียนอยู่นี่เป็นจั่งใด รู้สึกมาจั่งใด เป็นจั่งใดมาเมื่อวาน ได้นั่งเรียนอีกบ่รอบนี้ฮะ อันนี้ก็ป้าอาจเนาะครับเนาะ ครับ ก็อุบัติเหตุเนาะครับเนาะ รถกับรถพ่วงแก่อ้อยได้ ขี้อ้อยได้คว่ำเนาะครับ หลุดโค้งเนาะครับเนาะ ท่านี้ครับ ใครอยู่บ่เป็นหยังจักคนเนาะครับเนาะ ครับ สภาพก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับ ทางนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ทำการเอาแมคโครมาโกยออกนะครับเนาะ <coughs> โกยออกแล้วเพิ่นก็สิดึงนะครับ นี่ก็อยู่กับฮิตาชิเนาะครับ 5G เนาะครับคันนี้ สภาพก็โอ้ โอเคอยู่นะครับเนาะ มันเข้ามาทางหลังนะครับ พื้นที่มันแคบนะครับ นะครับ กระทำการดึงนะครับเนาะ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ เดี๋ยวเอาแมนออกก่อนนะครับ
กดหลันบ่
ไปอีหล่าคือเมียบ้านเมียซอง
มา มา แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ ปูเอาขึ้นซอยลูกซอยหลานเด้อ ใหญ่
สู้เด้อปูเด้อ ให้มันนิ่มๆ ครับ
ปูค่อยๆ สู้ลูกสู้หลานไว้ดีๆ ค่อยๆ เอาขึ้นนิ่มๆ
ครับ ไปแล้วครับ ระวังนะครับ
ปูเด้อ
ไป
เอามา มา ตาโบ ตาโบ โอ้ พ่อใหญ่โบ
ไปปูยกขึ้นปู
น้ำยังไง
น้ำมัน น้ำมัน ครับ ไป ไปแล้วครับ ไปกำลังดึงต่อนะครับ ว่าหันสลิงมันขัดเฟียงท้ายนะครับ
เอา ปู ปู ค่อยๆ
ไป ไปแล้วครับ กำลังขึ้นครับ โอ้ มาเบิดเลยครับ มาเบิดเลย
ปู ปูเอ้ย ซอยลูกซอยหลาน
โอ้
ยกซอยบ่
รถตูดเนาะครับเนาะ มันจังไหนเนาะ รถคือตูดเนาะบาดนี้พุ่นน่ะ รถพุ่นน่ะ รถวิน โอ้ แฮงเนาะครับเนาะ อันบัดตอนลงก็สิบ่ห่างแฮงหรอกครับ แต่ว่ามันสิห่างตอนดึงเนี่ยผมว่า ห่างตอนที่ขึ้น <laughs> เพราะว่ามันตูด
ดึงตรงบ่ได้เนาะ
นี่ครับ ก็ช่างบูธเนาะครับ เฮ็ดสีอยู่ก็เป็นตาเฮ็ดนะครับ
ช่างบูธก็อยู่กับแมคโครติ หรืออยู่กับรถ
เฮ็ดสีรถใหญ่อยู่
ติ คือรถ
ครับ ก็เริ่มดึงต่อเนาะครับเนาะ ไปขึ้น ถอนปูถอนตอกสลักออก ไปเลยครับ
เอาปู ปู ปู เอาซอยเด้อ ปูเอ้ย เอา
โอ้ขึ้นเบิดเลยครับ ออกเด้อยายไอออกเด้อออกเด้อ ระวังเด้อครับเด้อ ใส่ความระมัดระวังนะครับ หามันหลุดออกมานำกันนะผมว่า
ปูปูเอ้ยของแตก
โอ้ โอ้ เอามาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ เอาขึ้นแล้วครับมันขึ้นเบิดขั้นนะครับสลักมาถอนนะครับเนาะ
เอาปู
เติมเอาลงนิ่มๆครับนิ่มๆ
เอาปูเอาซอยเอาซอยปูปูปูเอา
โอ้ ค่อยๆปล่อยครับ
ปูปูเอ้
เอาลงแล้วครับโอ้ลงอย่างปลอดภัยเนาะครับเนาะ โอ้ขึ้นน้ำกันเบิดเลยบ่หลุดเลย ครับครับ ยังว่าลงกับลงน้ำ <laughs> ครับแต่ว่าสลักมันบ่หลุดเนาะครับ
บ่เป็นหยังหลายดอก
บ่เป็นหยังไรดอกให้เนาะ ครับ พอธรรมดาของรถเนาะ อ่ะ น้าถ่าย YouTube ได้อยู่เดียวเนาะช่องเล็กๆเองครับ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 กลัวจะว่านะ
ถ่ายเลยไม่มีปัญหา
ครับครับ นะครับ ครับ เพิ่นก็ ทำการปั้นขาคำเนาะครับเนาะ
พ่อดันดันแอบแอบเนี่ยก็ได้มันก็ได้ดันหรอกมันพอได้มั่ง ดันดัน
ดันเดินหน้าบ่ได้บ่ครับ ดันครับแม่โคดันเดินหน้าไม่รถบ่ได้บ่ครับรถแกว่างออก ครับ นี่ครับประมาณกันประมาณนี้เนาะครับ163หมอรถคันนี้ซื้อเลขเด้อครับเด้อ
เฮ้ยสวนจะไปจับพวกอะไรคนนี้
ยุบอยู่ได้หน่อยบูทางนี้เนาะ
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเป็นหยังไรดอก
เป็น แต่ว่าเที่ยง คัดคนดีก็เลย
อ่า
แตกเลยเนาะ
ยังว่าเนาะครับ
เพราะมันลงเสือกท่า
ลงถึกทาง
หางดึงไว้
คัน
ฟาดกับเสาไฟมันเลยอยู่เนาะ
คันแม่นอันตัวรถยุ่งสิหัวยังสิยุบหลายอยู่
ฟาดเสาไฟมาถึงเนี่ยที่เลยผมว่านี่
ครับ ครับ
ฟาดมาพี่
เออจะฟาดของเรา
ครับมันก็สิทำการ นะครับ
หางรับ
โอ้ห้อยมันกู
ดังดังตรึบรถแม่มือว่านไหม
มันลงหอด
ครับลงหอดพื้นก่อน
หัวมันก็เรียกว่ารับ
แม่นครับ
ผู้สั่นยอขึ้นไปเบิดได้แล้ว
แม่นครับ
หางรับ ตัวข้ารอด ตัวข้ารอด
โอ้ยมันจัดเสาไฟเพิ่นหักอีกเรื่องมันเตรียมว่าน
<laughs> ห่วยมาแต่พุ่นบ่ครับแต่โรงงานบ่ครับ
ครับผมมาแต่ลำพอง
อ๋อ รถใหม่ๆอยู่เนาะรถ
แม่นครับ
เพิ่นก็ทำการดันเนาะครับเนาะ เอาดันเนาะครับ กีดขวางการจราจรเนาะครับเนาะ สายแตกเด้อหัวหน้า <laughs> ระวังเป็กกระบอกกับแป๊บเด้อนะ
นี่
มาแล้วครับ เอาทำการปลดโซ่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ฮิตาชิ 5G เนาะครับ
ขอนี่ยกไปเลยเหรอ
มันค่านี่ไอ้วนนี่ค่าโซ่นี่แม่นปลดโซ่อยู่
ขอเพิ่นรถล่างขอยกไปเลย
เอาแอบมาจอดนี่ก่อนก็ได้
เพิ่นบ่อยากสตาร์ท
บ่เป็นสตาร์ทดอกแต่มันเชียงออกอยู่นะ
เดี๋ยวมันถูกบอก
มันก็ปลดโซ่แล้วนะครับ อยู่ออกจากการจราจรเนาะครับเนาะ ประมาณ700,000 หารถรุ่นเลย รุ่นหารุ่นกี่หาเนี่ย สภาพเท่านี้ได้นี่
ไหนใช้ยากวะ
เนาะผมว่าไซส์เดียวกันปะ
12,000แล้ว
12,000แต่ว่ามันเงิน
เสียเวลา
มันจะสิเป็นน้ำของยางเนี่ยมันเอาน้ำประกันนะ อยู่เนาะครับอยู่ออกจากมันบ่หลุดเนาะครับเนาะมันก็คืออยู่นำกันดีแท้บ่ยามมันสิ
ดีแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ แอบเนาะครับเนาะ คือบ่เอานี่รถมันสิได้เส้นมันนั่นอยู่
เราจะมาคอเลยเนาะ
ครับ
แล้วมันขาย
ไปแล้วนะครับเนาะโอ้ยางนำทางเลยว่ะ
มันเด็กมันนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
เสีย
โซตกซะเนาะเราลูกพี่เนาะ โซเด้อลูกพี่เด้อโซเด้อ
อะไรวะ
โซดีวะ ไปแล้วนะครับเนาะ เออมันขั้นนั้น31ขั้นนี้30เออ
รับหลังซื้อ
ครับ ครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมเนาะครับ สวัสดีครับ